สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับผมมื้อนี้นะครับผมจะได้มาปลูกนะครับ ปลูกว่านนะครับที่พี่เสน่ห์มาแล้วมาแล้วของเรานะครับได้ส่งมาให้นะครับมื้อนี้นะครับจะมีว่านอย่างนี้นะครับผมนี่พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ก่อนเลย ครับผม ตัวนี้นะครับ จะเป็น ว่านอึ่ง นะครับผมนี่ว่านอึ่งว่านอึ่งเผาว่านอึ่งเปาะนะครับผมนี่ เป็นอย่างที่ผมได้มาตะโดนแล้วล่ะแต่ว่าเป็นอย่างผมจังบ่ทันได้ ปลูกนะครับผมเพราะว่านะครับเพิ่นบอกว่านะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อช่วงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมการปลูกว่านอึ่งนะครับผมจะต้องปลูกนะครับวันอังคาร ข้างขึ้น นะครับเมื่อนี้วันที่18นะครับผมขึ้น7ค่ำเดือน7ทางแต่ได้มาจากพิเศษเพิ่งจะ ตรงกับวันอังคารนะครับ พอข้างขึ้นน้ำนะครับผมวันที่18ขึ้น7ขั้นเดือน7นะครับผมนี่ว่านอึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาพูดถึงสรรพคุณก่อนนะครับผมเพิ่นบอกว่าสรรพคุณทางยานะครับผมว่านอึ่งนี่จะรักษาแผลเรื้อรัง นะครับผมหรือว่าโรคผิวหนังหายยาก นะครับผมถ้าเป็นโรคผิวหนังเพิ่นก็ว่าฝาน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 ไปแช่น้ำอาบครับแล้วก็ถ้าเป็น แผลเรื้อรังนะครับเพิ่นบอกว่า นะครับให้เอาหัวมันนะครับไปฝานฝานตำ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 แล้วตำตำพอกตำตำเราไปพอกแผลนะครับจะหายแผลนี่หายยากนะครับแผลเรื้อรังนะครับผมวันนี้สรรพคุณทางความเสื่อนะครับผมเพิ่นบอกว่าเป็นว่านอยู่ยงคงกระพัน นะครับอยู่ยงคงกระพัน แล้วก็เมตตามหานิยมนะครับผมโชคลาภ นะครับผม อยู่ยงคงกระพันนะครับอยู่ยงคงกระพันจังไดนะครับเพิ่นบอกว่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยครับเวลาออกรบให้เอาหัวมันนะครับ ผู้ชายที่ออกรบนะครับเอาไปอมไว้ในปากนะครับ เพราะตอนนั้นนะครับจะฟันแทงบ่เข่านะครับเป็นห้อยซื่อๆนะครับผมนี่เป็นว่าน เมตตาเป็นว่านอยู่ยงคงกระพันนะครับ เนาะ นะครับปลูกวันอังคารนะครับผมจะปลูกวันอังคารนะครับผมตอนนี้ผมจะเอาดินไส้นะครับผมจะปลูกในกระถางนะครับผมเมื่อได้ เลิกงามย่ำดีแล้วนะครับผมก็จะปลูกนะครับผม เอาดินนี่แหละครับดินผสมดินแล้วครับผม นี่คือว่านอึ่งนะครับปลูกวันอังคารนะครับผมเป็นวันอังคาร ข้างขึ้นนะครับผมวันที่8วันที่18เดือน7นะครับผม นี่ นะครับเพิ่นบอกว่านะครับผมเวลาปลูกนะครับอยู่ยงห้องพันนะครับเพิ่นบอกว่าให้ท่องนะครับ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ท่อง3เทือนะครับผมแล้วก็ปลูกลงไปนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับปลูกแล้วให้เป็นยาเด้อครับ เมตตามหานิยมก็เป็นนะครับเด้อโชคลาภโชคลาภเด้อครับเด้อ แล้วก็อยู่ยงคงกระพันนะครับนี่คือว่านอึ่งนะครับต้นแรกปลูกไปแล้วนะครับต่อไปปลูกต้นที่2นะครับผม จะปลูกใส่กระถางนะครับ ป่าดึงต้นนี้จะว่าให้มีต้นขึ้นนะครับมันบอกว่าให้เอาลงเลยนะครับพอลงเลยแล้วปุ๊บเดี๋ยวจะขึ้นนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นมาเอง นะครับ โอเคครับผมสำหรับการปลูกว่านอึ่งนะครับผมก็ขอให้อยู่ยงคงพันนะครับผมเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับผมนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการปลูกว่านอึ่งไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ